สวัสดีครับ มื้อนี้สิ พามายามกับดักหางหนูครับกับดักดักหนู ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ ตอนเช้าเขาก็มายามมากู้นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าหนาวๆนะครับ ก็มา ลองเบิ่งกันนะครับ ว่ามันสิมีโตบ่ เพราะว่ามา มองว่าดักกะห้อยเพิ่นมาออยเขายิ่งแล้วล่ะ บ่รู้มันสิย่างโตบ่หลังแรกนี่ครับอยู่หมองนี้เนาะ เบิ่งก่อน ใส่นอบาเทนี่ คือเห็นแต่ เงียออยกลับไปทางใดละบาทที่นี่ อ้าว คือบ่เห็นกลับเดี๋ยวหา หมองผูกเชือกก่อนเด้อ ผูกเชือกไว้นี่ เห็นเชือกอยู่ โอ้ย ถึง ถ่ายมือเดียวเนาะมือหนึงก็ ใส่มือถือถ่ายครับมือหนึ่งถือ โทรศัพท์ถ่ายแจอีกมือหนึ่งก็แจเชือก เดี๋ยวไล่เบิ่งก่อน เอ้าพุ่นน่ะบัดใด นอนอยู่พี่ นี่ครับโตมันนอนอยู่เอาหลังแรกเข้านะครับ ก็เอา ได้แล้วละ เอ้ย ได้ห้อง โถงแล้วตัวแรกเอา โอ้ยมาแก้ใส่เชือกยากแต่เนาะบาดที่นี่ เอาหลุดแล้ว โอ้ นะครับ โต งามอยู่ครับหนู หลังแรกเฮา อยากไปกันต่อครับ อีกอยู่ทางพูนครับทางไฮหน้าเพิ่นพูนละ10 กว่าหลัง พอดีมองนี่เป็นคู่สาเพิ่นเนาะครับ มันมีห้อยขวดก็เลย ใส่ไว้หลังหนึง เดี๋ยวไปต่อครับลงไปทางไฮหน้า เอา คือมีหมาเนาะบัดนี่ หมามาแต่ใส่เนาะ บอนมาลัก เอากลับหนีเบิดแล้วบ่เนาะบัดที่นี่มาก็ได้ นะครับไปครับ หม่องนี้ก็เป็นฮอยเก่าเพิ่นมาไต่มาอ้อยเขายิงเนาะหม่องนี้ก็ได้ เทิงฮอยใส่บ่วงละก็บ่รู้สิเหลือโตบ่ เบิ่งกันครับ นี่ครับ ควยมัน นี่ครับ เบิ่งหลังแรกอยู่หม่องนี้ โอ้ลั่นแต่บ่มีโต ลั่นครับแต่บ่มีโตครับ จักสิแม่น หนูน้อยหรือหนูใหญ่ บางเที่ยกับหนูซิ่งเนาะมาเฮ็ดมันลั่น หลังที่สองอยู่ในนี้ อันนี้ก็ลั่นบ่มีโตคือกันครับ เอา โอ้ยบ่แม่นบ่มีโต หนูท้องขาวหน่อย หนีบหางซื่อๆก็ตายบัดนี้ คือใจเสาะแท้ ขออนุญาตแก้เชือก คือใจเสาะแท้ หนีบหางตายบัดทีนี้ โอ้ย ใส่ละ อันนี้บ่ลั่นครับอันนี้ นะครับ ห้อยขวดกินทึ่ง ขวยหม่องมันอยู่แล้วครับทึ่งห้อยขวดกินแล้วครับ แต่ว่าจักมันสิย่างโตบ่ นะครับห้อยเพิ่นมาไต่แล้วทึ่งห้อยใส่บ่วง นี่ก็บ่ลั่นครับ โอ้ยเทิงหนาวครับ มือก็สั่นเพราะมือหนาว ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะครับ เบิ่งกันต่อไปครับ หลังต่อไป อยู่ใส่กับประเทศนี้ แต่ผู้ใส่ก็จำหม่องบ่ได้ อันนี้ บ่ลั่นครับ เอายามให้ลั่นผัดว่าลั่นเด้กลับก็ได้ เอา นี่ อยู่ใส่ละบัดทีนี้ หมองนี่ได้ใส่บ่นอ จำหมองบ่ได้คือกันผู้ใส่ก็ได้ บ่ได้เฮ็ดอิหยังหมายไว้เนาะครับ ใส่ไปเลย เมื่อวานก็ได้ฟ้าวๆ หมองนี่เอ๊ะว่ามันใส่อยู่นะ สงสัยสิบ่ได้ใส่ละครับหมองหัน นะครับ ห้อยมันขวด นี่ มีอยู่เทิงนี่หลังหนึ่งครับ เอาอันนี้ก็ลั่นบ่ติด มันเป็นจังไดขึ้นลั่นบ่มีโต นะครับมันหยังมาเฮ็ดมันลั่น หนูน้อยหนูซิ่งน้อยบ่มาเฮ็ดลั่น ลั่นบ่มีโต อันนี้ก็ลั่นบ่มีโตคือกันครับ เอ๊ะ เป็นจังได นี่ครับมีแต่หางเนี่ย หางติดอยู่นี่ จักมัน หางหนูหยังเนาะ หางหนูพุกหรือหางหนูท้องขาวก็บ่รู้เห็นแต่ปลายหางติดอยู่กับ โอ้ย ท้าย มือ ก็บ่ค่อยนิ่งปานใดดอกครับ เทิงหนาว ภาพก็สิสั่นแน่ล่ะนะครับมือบ่นิ่ง อันนี้วางไว้นำทางมันซื่อๆบ่มีเหยื่อออยครับบ่ได้ใส่เหยื่อ อีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้ ห้อยกินเขาอยู่นี่ แต่บ่ลั่นกินไปน้อยนึงครับกินบ่เบิดดอกกินน้อยนึง บ่ลั่น เหลืออีก 2-3 หลังครับ ไปต่อครับ หม่องนี้คือ สิบ่มีโตครับ ใส่ไว้หลายหลังอยู่ บ่ มีโตเลย มีอันเดียวที่ติดหนีบหางมันหันจักมันหางหนูหยัง เสร็จละเสียกผูกใส่ บ่ลั่นครับ นี่ใส่น้องหม่องใดอีกเนาะ ผู้ใส่ก็จำหม่องบ่ได้ จักเจ้าของใส่ไสเนี่ย อ๋ออันนี้ก็ลั่นแต่บ่มีโต เป็นจั่งใดคือมีแต่ลั่นบ่มีโตแท้ มันหมาหมู่นี่บ่มาเฮ็ด มันลั่นเนี่ย โอ้ย สิได้ตัวเดียวนั่นแหละครับ นี่หลังสุดท้ายแล้วครับหลังสุดท้ายอันนี้วางไว้นำทางมันครับบ่ได้ใส่เหยื่อครับ หลังสุดท้ายแล้วกับบ่ลั่น ได้ตัวเดียวเท่านั้นล่ะครับมื้อนี้ครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อครับเด้อจบคลิปไว้ซ้ำนี้กันก่อนครับ สวัสดีครับ